ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เปิดประตูแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ เดินทางบนถนนแห่งการเรียนรู้ สู่ประตูโรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล เป็นโรงเรียนระดับตำบล สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บ้านช้างมิ่ง หมู่ที่ 1 ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ได้รับอนุมัติเปิดเป็นสาขาของโรงเรียนพนาวุฒาจารย์ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2535 ที่ดินสำหรับก่อสร้างเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ ซึ่งสภาตำบลช้างมิ่ง มอบให้จำนวน 50 ไร่ โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล ได้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 โดยมีครูอาจารย์จากโรงเรียนพนาวุฒาจารย์มาช่วยสอน เริ่มก่อตั้งโรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูลเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2538 โดยมีนายวัฒนาแก้วกา เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล มีอาคารเรียนทั้งหมด 3 หลัง อาคารเรียนชั่วคราวกึ่งถาวร 1 หลัง ห้องน้ำ 2 หลัง ห้องปฏิบัติการพิเศษ 3 ห้อง ห้องสมุดขนาดเล็ก 1 ห้อง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ 1 ห้อง สนามบาสเกตบอล 1 สนาม บ้านพักครู 2 หลัง บ้านพักนักการภารโรง 1 หลัง โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล บริหารงานโดยการนำของท่านผู้อำนวยการมงคลอุปพงศ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน ประกอบไปด้วยครู 12 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 2 คน มีนักเรียนทั้งหมด 159 คน ชาย 76 คน หญิง 83 คน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นภาพช้างชูคบเพลิงบนดอกบัวสีชมพู อยู่เหนือก้อนเมฆ ด้านบนเป็นปรัชญาของโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียนคือ สุวิชาโนภวังโหติ ความหมายคือ ผู้มีความรู้ดีย่อมเป็นผู้ที่เจริญ ด้านล่างเป็นชื่อหมู่บ้านที่ตั้งของโรงเรียน ความหมายของตราสัญลักษณ์ คบเพลิงหมายถึงความสว่างไสวแห่งปัญญาและวิชาการ ช้างหมายถึงสัตว์ที่มีคุณภาพมาก และเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน changming ตำบล changming ดอกบัวหลวงสีชมพูอยู่เหนือก้อนเมฆหมายถึงผู้รู้เข้าใจธรรมะได้อย่างฉับพลันเหนือผู้อื่น ก้อนเมฆหมายถึงสภาพอากาศที่ดีอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ดอกประดู่ป่า ปรากฏอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีค่า และมีความอุดมสมบูรณ์ในโรงเรียนและชุมชน สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าขาว อักษรย่อของโรงเรียนคือ ช.ม.พ. ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกบัวหลวง ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นประดู่ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2538 โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล จะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม บนวิถีไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี สู่การเป็นพลเมืองโลก อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มง่าย ไหว้สวย ปลูกฝังคุณธรรม นำความรู้ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา บรรยากาศดี กีฬาเด่น เน้นนาฏศิลป์ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์คือ ผลิตภัณฑ์จากผลประดู่ พันธกิจของโรงเรียน ข้อที่ 1 ส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกในความเป็นประชาธิปไตย มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ผลิตนักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล 3. พัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ 4. ส่งเสริมและพัฒนาการภาคีเครือข่าย ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 5. สร้างจิตสำนึกให้นักเรียนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 6. ใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 7. นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริการและการจัดการศึกษา ผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา ได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันมหกรรมวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รายการที่ 1 เหรียญทองการแปรรูปอาหารชั้นม.ต้น เหรียญทองน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง เหรียญทองการแกะสลักผลไม้ม.ต้น หนังสือเล่มเล็กม.ปลาย และประติมากรรมลอยตัว ภาพของโรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล ได้ยืนหยัดมาเป็นเวลานาน ทุกวันนี้ศิษย์เก่าโรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล อยู่ในวงการอาชีพ หลายท่านได้ประสบความสำเร็จ และที่น่าภาคภูมิใจเช่น ดร.เรืองยศ พิราจันทร์ อาจารย์สอนภาควิชาสัตวศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ศิษย์เก่าที่เป็นแบบอย่างที่ดีของโรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล ท่านผู้อำนวยการมงคลอุปพงศ์ได้จัดสรรงบประมาณ ด้านบุคลากร และด้านงบประมาณ ให้แก่สถาบันแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง ช้างมิ่งพิทยานุกูลจึงเป็นเสมือนสิ่งมีชีวิตที่ต้องก้าวต่อไปข้างหน้าอยู่เสมอ ผู้อำนวยการมงคลอุปพงศ์เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล เน้นนโยบายการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งด้านผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยศักยภาพของการบริหารจัดการและบุคลากร ทุกกระบวนการจัดการได้เริ่มจากการวางแผนงาน การดำเนินงาน การติดตามและประเมินผล การปรับปรุงงาน โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล จึงมีการพัฒนาไปทุกๆด้าน จากการมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาอบรม ที่มุ่งเน้นพัฒนาคนให้ครบ ให้ครอบคลุมทุกมิติของชีวิต โดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล จึงเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี มีสุขภาพกายและใจ รักการออกกำลังกาย มีนิสัยใฝ่รู้ คิดเป็น ทำเป็น มีความตระหนักถึงการเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่กว้างใหญ่ ด้วยการใส่ใจภาษาต่างประเทศ และเทคโนโลยีต่างๆ ช้างมิ่งพิทยานุกูล เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นทั้งศาสนาคริสต์และศาสนาพุทธ ซึ่งทุกศาสนามุ่งเน้นให้คนเป็นคนดี นักเรียนจึงเป็นผู้ที่มีวินัย ยิ้มง่าย ไหว้สวย และมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และเป็นสมาชิกที่ดีในสังคม นอกเหนือจากสิ่งที่กล่าวมาแล้วนั้น โรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล ยังคำนึงถึงเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และวิสัยทัศน์ ให้ครอบคลุมกับความรู้ความสามารถของนักเรียนแต่ละบุคคล เรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล ใส่ใจเป็นพิเศษกับกิจกรรมการอบรม การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ดังปรากฏในอัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ปลูกฝังคุณธรรมนำความรู้ เพื่อเป็นบันไดก้าวสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ช้างมิ่งพิทยานุกูลมีความเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนมีสิ่งดีที่ต้องค้นพบและพัฒนา เชื่อในความแตกต่างของปัจเจกบุคคล มีคุณค่าและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เพื่อให้สถานศึกษาเกิดประสิทธิผล สถานศึกษาของเราจึงมีปัจจัยที่เอื้อต่อการศึกษาดังนี้ บรรยากาศที่เรียกว่าบ้าน หมายถึงความเป็นพี่น้อง ทุกคนที่ก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล รู้สึกได้ถึงการยอมรับ ความยินดี การยิ้ม การไหว้ ความสดใสของเด็ก ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา บ่งบอกถึงความสุขภายใน ส่งเสริมการสร้างงานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนสร้างอาชีพ ยึดหลักการพัฒนาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เน้นผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง โดยมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ดังนี้ 1. การทอเสื่อ 2. ประดิษฐ์ของใช้จากผลประดู่ 3. ชาสมุนไพร และ 4. โครงการเลี้ยงปลาในกระชัง นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องแล้ว ครูโรงเรียนช้างมิ่งพิทยานุกูล จะดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาพัก การอุทิศตนให้กับนักเรียนในเวลาพัก ก็เพื่อหวังว่าจะป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้เรียนจะเปิดตัวให้กับครูได้รู้จักมากขึ้น ได้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อดูภูมิหลังของเด็ก พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง หาทางช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลน และด้อยโอกาส มีการมอบทุนการศึกษา เพื่อพัฒนาชีวิตของนักเรียนทุกคน ให้เป็นโรงเรียนที่คุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม บนวิถีไทย ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี สู่การเป็นพลเมืองโลกต่อไป